สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่หมูก็ได้อยู่ที่หน้าบ้านพี่กรอง จะพาท่านผู้ชมมาติดตามและชมแนวทางตัวเลขงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของพี่กรองก็หลุดนะคะ แนวทางมีงวดเข้างวดหลุดนะคะ งวดนี้เฮาก็มาติดตามกันใหม่นะคะ ว่าพี่กรองจะได้แนวทางให้ตัวใด พี่กรองจะเน้นจะเด่นให้ตัวใด เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อมักเพื่อชอบ เพื่อได้โชคได้มานำกันนะคะ บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังนะคะ เบิ่งซื่อๆก็ได้ เอา มาฮอดมาถึงแล้วนะคะ ไปชมไปฟังกับแม่หมูค่ะ
ผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับพี่กอง มาหาแล้วรอบหนึ่ง
ค่ะ
พี่กองมาอยู่ไสเกาะ
อยู่สวนยางหยดน้ำกรดอยู่
อยู่สวนยางพี่น้อง พี่กอง โอ้ เราเก่งเลยพี่น้องเด้อ นะครับ ทั้งกรีดยาง
ทั้งเฮ็ดนา
ทั้งทำนา
ค่ะ
เขาขึ้นเล้าแล้วบ่ปีนี้
ขึ้นแล้ว เขาดอแล้ว เขาใหญ่
เขาใหญ่ เกี่ยวเองบ่ เขาใหญ่นี่ก็ได้
ปีนี้เอารถเกี่ยวค่ะ
ปีที่แล้วเราเกี่ยวเอง ป๊าด พี่น้อง จังว่าจังใดคือมาหญิงแกร่งได้สะดอกท่านผู้ชม
ปีกายได้เกี่ยวเอา
เกี่ยวเอง ตอนปีนี้จะเอารถเกี่ยว
ค่ะ
เขาดอขึ้นแล้ว
ค่ะ
พี่น้อง ทั้งกรีดยาง พี่น้องกรีดยางหยดน้ำกรดเฮ็ดเอง เอา
ค่ะ
นะครับ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม นะครับ พี่กรอง นะครับ มาแต่หลักหน่วย 5 นะครับ หลักร้อยหลักสิบบ่เข้า พี่น้องบ่มา จับคู่ไม่เข้า นะครับ งวดก่อนกับ 8 ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ หลักหน่วยบน 8 ก็ถือว่าเดินดีของเพิ่นอยู่
ค่ะ
นะครับ มาหาพี่กองคือเก่าพี่น้องนะครับ เพื่อผู้ใดอยากได้หลักหน่วยแม่นๆ นะครับ จับคู่บ่เข้า เอา งวดนี้พี่กองจะให้สูตรใด สูตรเพิ่นก็ถือว่ามีสูตรหลากหลายพี่น้อง
เอาสูตรใดเนาะบาด
มั่นใจสูตรใดก็เอาสูตรนั้นละพี่กอง สูตรที่มั่นใจที่จะให้ลงให้เอฟซี
เอาสูตรนี่ล่ะ เอาล่างนำบ่
เอาล่างนำ ชุดล่างนำพี่กอง ชุดบนชุดล่างคือเก่า
เอาล่างก่อนบ่ เอาสูตรเลขล่างก่อนบ่
อันนี้ชุดล่างบ่
ค่ะ
ชุดบนเนี่ยได้ไปชุดบน
บนก็ได้แล้ว
เอา ชุดบนหลักหน่วยเดินดีอยู่เด้
ชุดบนจะให้ตัวนี้ค่ะ
เอาชุดนี้บ่
ค่ะ
ชุดบน
ชุดบน
นี่บ่
ตัวนี้ค่ะอันนี้ชุดล่าง
ชุดนี้ อันนี้ชุด
อันนี้ให้บนค่ะ
ครับ หลักร้อย
หลักร้อยมี 5
ครับ
มี 1 มี 3 มี 2
5 1 3 2หลักร้อย
ค่ะ
ครับ
หลักสิบมี 8 มี 4 มี 1 มี 3
ครับ
หลักหน่วยมี 5 มี 2
หลักหน่วยมี5กับ2
ค่ะ
ท่านผู้ชม นะครับอันนี้หลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยมี 5
มี5มี1มี3มี2โอ้หลักร้อยได้4ชุด
ค่ะ ได้สี่ชุด
ได้ 4ตัว
ได้สี่ตัว
อันนี้หลักสิบ
อันนี้หลักสิบ
มี8มี4มี1มี 3หลักสิบ
ค่ะ อันนี้ หลักหน่วย
หลักหน่วย5กับ2
5กับ 2
ครับให้สูตรนี้บ่มักสูตรนี้บ่
ก็ให้สูตรนี่แหละค่ะ
เน้นสูตรนี้
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม3ตัว
สามตัวมี 232
ครับ232
ตัวรอง 312
ครับ
145
เอาคือได้ตัวเก่า
ได้ตัวเก้าด้วยค่ะมันได้ตัวเก้าได้งวด
อ๋อนี่มันบ่
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
มันได้ตัวเก้า
นะเพิ่นจับให้ก็เป็น232 312
ค่ะ
145
585
585โอ
ค่ะได้ตัว้เก้าเพิ่มมาอีกหลักหนึ่ง
นี่ท่านผู้ชมเพิ่นจับให้เลยนี่
ค่ะ
232
232
312 145 585
ค่ะติด5กับ 2 คือเก่า
ตัวเน้นคือ32
32
ตัวรอง15
12
ไอ้12พี่น้องตัวรอง12 45 85เน้นคักๆคือ32
485 32ค่ะ
เอา ชุดล่างดิบัตรเนี่ย
ชุดล่าง เจ้าชุดอันล่างเดินดีให้ค่ะ
ชุดล่างเดินดีเพิ่นว่า
ค่ะ
ล่างเดินดี
ค่ะ
นี่บ่
ค่ะ เมื่อกี้ก็มา7อยู่บ่ได้ลงให้ว่าหั่น
หลักหน่วยมีตัวใด0 กับ2
หลักหน่วยมี0กับ 2ชุดล่าง
อันนี้ชุดล่าง ครับ
เน้นที่0
ครับ
หลักสิบมี1กับ8กับ 7เน้นที่1
หลักสิบ 1 187ได้พี่น้องเด้ออันนี้ชุดล่าง
ค่ะ
หลักสิบล่าง187หลักหน่วยล่าง0กับ 2ก็จะได้10
ค่ะ เน้น10
10 12 80 82
1 12 80 82 70 72 ค่ะ
70 72 โอ้
เน้นที่0
เน้นคักๆคือ 10 ครับ
เน้น 10 ค่ะ ค่ะมา1มา0งวดเนี่ย
ครับ
เน้นที่0เมื่อกี้นี่มา7กับ9นี่
10 10ตัวเน้น
เมื่อกี้นี่มาเน้น7ค่ะ
ครับ
5กับ7เน้น7
อันนี้สูตรเดินดี
สูตรเดินดีบ่ได้ลงให้บ่หัน
พี่น้อง สูตรล่างนี่เพิ่นให้สูตรเดินดีได้พี่น้องเด้อ
ค่ะเอาเดินดีให้งวดนี้
ให้สูตรเดินดีให้นะเพราะว่าสูตรงวดที่ผ่านมาบ่เขาเพิ่นก็เปลี่ยนสูตรใหม่ให้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับทั้งชุดบนชุดล่าง เอ้าแต่ว่าชุดบนนี่สูตรนั้นได้ตัวเก่า
ค่ะได้ตัวเก่างวดนี้ก็ได้ตัวเก่า
145
มันได้ตัวเก่าค่ะงวดนี้
เดี๋ยวจะเบิ่งที่บ่าวเฒ่าเขียนให้กันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าผู้ใดว่าเบิ่งสูตรพี่กองแล้วเบิ่ง
ค่ะ
บ่เข้าใจก็เบิ่งที่บ่าวเฒ่าเขียนให้ นะครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม ท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆได้อพี่น้องเด้อ นะพี่กรองท่านผู้ชมนะเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับจับจอง
ใส่ลงไป
ลอตเตอรี่นะครับผม
ลงไปลงไป
หลักร้อยนะครับท่านผู้ชมหลักร้อย5132นะครับหลักสิบบน8413นะครับ หลักหน่วยบน5กับ2หลักหน่วยเดินดีได้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีหลักสิบแม่นๆจับหลักหน่วยพี่กองไปใส่ นะครับชุด3ตัว232ตัวเน้น นะครับ312 145นะครับ585เป็นตัวรอง นะครับถ้ามักชุด3ตัวเขาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้องเผื่อมารางวัลเลขท้าย3ตัวหรือรางวัลใหญ่ นะครับ2ตัว32 12 45 85นะครับเน้นที่32นะครับแต่ว่าหลักนี่ก็ตรงกับงวดที่ผ่านมาอยู่เด้ นี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับหลักตรงกันอยู่
รักตรงกันด้วย
หลักหน่วยก็ตรงกันหลักร้อยหลักสิบ
ค่ะ
บนก็ตรงกันนะครับ เอานับชุดบนชุดล่าง นับชุดล่างกับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นับหลักสิบล่าง187นับอันนี้เป็นสูตรเดินดีพี่กองเพิ่นเปลี่ยนสูตรไม่ให้ หลักหน่วยล่าง0กับ2นะครับเน้นหลักหน่วย0พี่น้องเน้น0ล่างพี่กองเน้น0นะครับ10 80 70นะครับ12 82 72นะครับชุดล่าง6คู่ นะครับเน้นคือเม็ดเดียวคือ10 นะครับ80
10
70เป็นตัวร่อง
ค่ะ
นะครับ12 82 72เป็นตัวกันพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ ถ้ามักนะครับชุดล่างก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ แคปหน้าจอครับผม ศูนย์ม่านบลัง
ศูนย์มากงวดนี้
มั่นใจศูนย์
มันใจศูนย์ที่ไทยพร้อม
มั่นใจศูนย์อยู่หลักหน่วยพร้อม
ค่ะ
ล่างนะ
ล่าง เพราะว่าสองงวดนี้มันมาเด้
อันสูตรเดินดีแมันบ่
เมื่อกี้มาหากับเจ็ดเน้นเจ็ดไทยมันมาเจ็ด
แต่ว่าสูตรนี้บ่ได้ให้งวดเมื่อกี้เนี่ย
บ่ได้ให้ค่ะมันเลยเข้าอยู่
เพิ่นเปลี่ยนสูตรเป็นสูตรเดินดีให้ได้พี่น้องเด้อ
บ่ได้เอาสูตรนี้ลงให้มัน
ชุดล่างนะครับเพิ่นก็มีหลายสูตรพี่น้องสูตรใดนะครับสูตรใดเข้านะครับเพิ่นก็จับสูตรนั้นมาให้นะครับสูตรใดบ่เข้าก็เปลี่ยนใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
วนเวียนอยู่ในนี่ล่ะ มันสิ
แต่ว่ามักศูนย์ล่าง
มักสูตรล่างค่ะ
มั่นใจศูนย์มาล่าง
ค่ะ มันใจศูนย์งวดนี่ศูนย์ร่องสองค่ะ
เพิ่นมั่นใจศูนย์ เด่นศูนย์รองสองอาทุมเก็บนะครับผม
ค่ะ
ล่างนี่เด่นศูนย์รองสอง ถ้าศูนย์มากๆก็คือสอง
ค่ะ
นี่ชุดล่างพี่น้องเพิ่นเอาสูตรเดินดีสูตรนี่นะเพิ่นก็เฮ็ดไว้คำนวณไว้ท่านผู้ชม
เมื่อกี้มาหามาเจ็ดร่องหางวดก่อนมาเจ็ดร่องเก้าค่ะ
อ๋อ เดินดีอยู่เนาะ
เดินดีอยู่ค่ะเป็นหน่วย
สูตรนี้เดินดีอยู่
ค่ะ
นี่พี่น้องเพิ่นเลยมั่นใจหน่วยศูนย์กับสอง
เมื่อกี้ 632หลักสิบเมื่อกี้กับ854
เอาพี่น้อง
ค่ะ
เป็นสูตรเดินดีสูตรเพิ่นให้สูตรใหม่ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ล่างอย่างเดียว
นับศูนย์กับสองหลักหน่วย187หลักสิบล่าง แต่ว่ามั่นใจคือมั่นใจ 0
มั่นใจ 0 ค่ะ
มั่นใจ 0
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
แคปหน้าจอได้พี่น้องได้อ พี่กรองนะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับ หลักร้อย 131 หลักร้อย 5132 นะครับ หลักสิบบน 8413 หลักหน่วยบน 5 กับ 2 พี่น้องนะครับ เพิ่นก็จับให้นะครับ ชุด 3 ตัว ชุด 2 ตัวพี่น้องนะครับ 232 ตัวเน้นนะครับ 312 145 585 ตัวรองนะครับ สามตัวตัวเน้น 12 45 85 ตัวรอง จะมาตัวเก่าบ่ครับเนี่ย
ค่ะ คันสิมาก็สิเป็น 85 ค่ะ คันสิติด 5 อีก
แต่ว่าหันบ่ได้เน้นชุดนี้ แต่ว่าเพิ่นเน้น 32
เน้นตัวนี้คือเก่าค่ะ
อ้าว พี่น้อง นับแต่ว่าก็สี่คู่
ค่ะ
นะครับ
ก็สี่คู่
ถ้าบ่มักชุดที่มันออกแล้วก็บ่เอา บ่เป็น บ่เอาเพิ่นว่า
เหลืออยู่สามคู่
ก็จะ 85 12 32
ค่ะ
ชุดล่างเน้น 0 นะพี่น้องเด้อ
เน้น 0 กับ 10 ค่ะ
10 ล่าง 187 หน่วยล่าง 0 กับ 2 เพิ่นเน้นหลักหน่วย มั่นใจ 0
ค่ะ
เน้น 10 80 70 ตัวรอง 12 82 72 ตัวรอง ไอ้ตัวกัน
ตัวกันค่ะ
นะครับผม เอา ขอบคุณพี่กรองครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ
เด้อ งวดที่มา
เอาให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชม
เบิ่ง แต่ว่าซื่อๆก็ได้ค่ะ
ถ้ามักถ้าชอบจึงไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ครับผม สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ